สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านเดินทางไปเที่ยวที่ทะเลอินชอนกันค่ะ อยู่ไม่ไกลค่ะ หลังสนามบินอินชอนนี่เอง มีชายหาดวังซัน ที่สวยงามค่ะ เราไปหลบร้อนเที่ยวชายทะเลกันนะคะ ขอเชิญตามป้าใหญ่มาเลยค่ะ มาถึงแล้วก็หิวมากเลยนะคะป้าใหญ่ขออนุญาตพาทุกท่านไปทานโทนกัตสึเจ้าอร่อยกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดประตูเดินเข้าไปข้างในเลย เข้ามาด้านในแล้ว เอากระเป๋าวางไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เลือกโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> มองไปข้างหน้าค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีมากนะคะ นี่คือทางเข้านะคะ ลานจอดรถ แล้วก็นี่ค่ะ มองไปทางด้านหน้าของร้านนะคะ เดินดูเมนูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรให้เลือกทานบ้างนะคะ มีอุด้งนะคะ รถก็ทยอยเข้ามาชายหาดอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ก็มีโทนกาสึนะคะ พร้อมข้าว มีราเมนนะคะ หรือว่าราเมง แบบเผ็ดแล้วก็แบบรสดั้งเดิมนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าทานเสร็จแล้วก็ต้องถือถาดเอามาเก็บไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโซบะเย็นนะคะ เป็นชุด เอาละค่ะ เลือกอาหารได้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปสำรวจด้านนอกกันนิดหนึ่งนะคะ ตรงระเบียงนะคะ ตอนนี้นะคะป้าใหญ่มาถึงก็ประมาณเที่ยงนะคะ แดดร้อนมากนะคะ ลองเปิดประตูนะคะ ไปดูชายหาดนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แหมม้าน้อยน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ตาหวานหวานนะคะ <laughs> ดูสิคะกังหันลมพัดนะคะ โอ้ยนะคะ สีสวยเชียว แต่ว่าแดดร้อนมากจริงๆเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ รายการอาหารนะคะ ติดไว้ที่โต๊ะ พร้อมราคาค่ะ แต่ว่าเราสั่งเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะมาแล้วค่ะ นี่คือของป้าใหญ่นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหม อันนี้เป็นของพี่สาวนะคะ เป็นแบบเผ็ดค่ะ พี่บอกว่า รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยมากนะคะ อร่อย อันนี้เป็นของหลานสาวนะคะ เป็นชีสเยิ้มๆนะคะ น่ากินมากค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ขอเวลาจัดการอาหารมื้อนี้สักนิดนึงนะคะ
Deep in the shadows,
ตอนนี้เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลงมาที่ชายหาดแล้วล่ะค่ะ
I know it's hard
ก็จะมีนะคะ
to put one foot in front of the other.
เชือกกั้นไว้ชายหาดนะคะ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่
Ah,
ยี่สิบหก
so far as the echo,
เดือนกรกฎาคมนี้เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ใน
where do we start?
เห็นไหมคะ ระดับสี่
You can learn to discover a million stars.
เพราะ ฉะนั้นเขาก็จะมีป้ายบอกไว้ห้าม นะคะ อยู่ รวมกันเกิน
Here in the shadows,
สี่คน
I know you're scared.
ถ้าหลัง หกโมงเย็นไปแล้ว ห้ามเกินสองคนนะคะ
Take my hand together, we'll make a stand.
ห้ามจับกลุ่มกันเกิน สองคนค่ะ
We've got to fight to
<laughs> ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจที่ชายหาดกันนะคะ
find a way.
ตอนนี้ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ
Dare to fall to find out what's say.
เงียบๆ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
นี่เลยค่ะ รายละเอียด เรื่องการเที่ยวชายหาดนะ
Time to let go of all your fears and pride.
คะ
Stand up beside me.
ตอนนี้นะ คะ
Don't you hide.
นี่ค่ะคนที่มาเที่ยว
We can build a better place
นี่นะคะจะต้องใส่
if we can just find a way.
สร้อยข้อมือ
Then we can live
เป็นตราติดว่าห้ามติดโควิดนะคะ
The ashes from the anger from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราได้รับกำไลข้อมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นที่ชายหาดได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้สร้อยข้อมือนี้นะคะ เราไม่สามารถเดินเข้าไปที่ชายหาดได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ชายหาดนะคะ ก็จะมีเต็นท์อย่างนี้แหละค่ะ ขาวๆ อย่างที่ป้าใหญ่ถ่ายให้ทุกท่านเห็นนั่นนะคะ ตั้งอยู่เป็นทางเข้าอยู่สามทางนะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถลอดรั้วเข้าไปได้ค่ะ เราต้องเดินผ่านตรงเต็นท์นี้เพื่อสแกนอุณหภูมิ แล้วก็ ถึงจะเข้ามาเดินที่ชายหาดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของสมาคมผู้ประกอบการค้าของ อ่าท้องถิ่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาชมชายหาดกันเลยนะคะ ผู้คนก็บางตามากเลย จากปกตินะคะ คนจะเยอะมากเลยค่ะ ป้าใหญ่นะคะมาเที่ยวที่นี่ทุกปีค่ะ ที่นี่นะคะจะมีชายหาด อ่าอยู่สามชายหาดดังๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือชายหาดนางฟ้า แล้วก็ชายหาดอึนวังลีนะคะ และก็ชายหาดวังซันค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะสามชายหาดเป็นหมู่บ้านติดชายทะเลนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะบรรยากาศชายทะเลก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ อยู่ข้างหลังสนามบินอินชอนเองค่ะ ตอนนี้นะคะแดดร้อนมากนะคะ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศานะคะ เกือบ สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ชมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าใหญ่จะขอตัวขึ้นไปหาอะไรทานเย็นๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้าน Tom and Tom Coffee ค่ะ มาหลบร้อนกันนะคะ ให้อากาศเย็นๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินชมชายหาดอีกรอบหนึ่งค่ะ
A better day.
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังสั่ง ไอศครีม และบิงซูด้วยนะคะ เอาสองอย่างรวมกันเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้หลังจากที่ไปยืนอยู่ตรงชายหาดนะคะ โอ้โห ทุกท่านคะ ร้อนค่ะ ลมพัดมาก็จริงนะคะ แต่ว่า โอ้โห สุดๆไปเลยค่ะ ในร้านทอมแอนทอมนะคะ มีของให้เลือกทานเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง น้ำปั่น น้ำดื่ม กาแฟนะคะ แต่ว่าด้านล่างนะคะ ที่นั่งน้อยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ ก็คือด้านล่างสั่ง แล้วก็ขึ้นไปทานที่ชั้นสองและชั้นสามนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่ป้าใหญ่ก็สั่งมารับประทานด้วยนะคะ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่เราได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขึ้นมานั่งที่ชั้นสองนะคะ บรรยากาศดีค่ะ วิวสวยนะคะ นี่ค่ะ ชมรอบๆนะคะ <laughs> เป็นไงคะ บรรยากาศใช้ได้ไหมคะ มาแล้วค่ะ นี่เลย บิงซูไอศครีมนะคะ หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็น้ำบีรูท รวมจนถึงน้ำส้มนะ จากเกาะเชจูค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แก้ร้อนค่ะ ชมวิวไปด้วยสวยๆนะคะ
Deep in the shadows,
ตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงกว่าแล้วค่ะ แดดร่มแล้วนะคะ ป้าใหญ่ขออนุญาตพาทุกท่านมาเดินเล่นก่อนกลับกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
echo? Where do we
ตอนนี้แทบจะไม่มีคนเลยนะคะ เงียบมาก เพราะว่าชายหาดเปิดจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ถ้าหลังหกโมงเย็นไปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะทำการกั้นรั้วไม่ให้เข้าไปที่ชายหาดนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงภาวะฉุกเฉินอย่างที่เราๆท่านๆทราบกันอยู่ ฟ้าก็ครึ้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกอะค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
ตรงนี้คือหน่วยกู้ภัยนะคะ หรือว่าตำรวจน้ำนั่นเองนะคะ ถ้าป้าใหญ่พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
Don't you hide. We can build a better place if we can
เป็นอย่างไรบ้างคะ เที่ยวชายหาดวังซันวันนี้กับป้าใหญ่ อากาศร้อนๆต้องหลบมาเที่ยวชายทะเลกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับป้าใหญ่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี